สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะแม่หมอกราบสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อความเก่งของคุณทำให้คนที่กลั่นแกล้งคุณต้องเป็นทุกข์คืออะไรก่อนอื่นแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ธาตุและพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความเก่งก็ขึ้นมาด้วยความฉลาดเลย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ พลังงานของคุณนะคะโอ้โห ธาตุของคุณไม่ขึ้นนะคะแต่ขึ้นเป็นบริบทพลังงานนะคะพลังงานช่วงนี้นะคะโอ้โหคุณมีความนิ่งมากค่ะนิ่งนิ่งจริงๆนิ่งค่ะนิ่งนิ่งแล้วมีความสุขในตัวตนของตัวเอง มีความเฉลียวฉลาดมีความที่รอบรู้โอ้โหทำอะไรก็รู้ไปหมดค่ะรู้ไปหมดนี่แต่ไม่ได้อวดรู้นะคะรู้แบบมีสติปัญญารู้แบบคมในฝักค่ะช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นช่วงที่แบบพลังงานนิ่งแบบมีความสุขนิ่งแบบ ปล่อยวางนิ่งแบบเข้าใจสัจธรรมเข้าใจชีวิตอะไรจะเกิดก็เกิดเอออะไรจะมาก็มาอ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โอ้โหนิ่งแต่ถามว่าคุณมีความทุกข์ไหมมีค่ะ ความทุกข์ของคุณเป็นแบบนี้แหละค่ะทั้งทุกข์ทั้งทุกข์ทั้งเหนื่อยทั้งล้าคือโอ้โหสิบดาบสิบไม้มานี่ก็สุดยอดของความสุดยอดแล้วนะคะแต่คุณยังนิ่งได้ค่ะคุณยังนิ่งกับสถานการณ์ได้คุณยังเอาอยู่ค่ะคุณยังไม่ท้อตราบใดที่คุณมีลมหายใจค่ะตราบใดที่คุณมีลมหายใจคุณไม่กลัวสิบดาบคุณไม่กลัวสิบไม้ค่ะตราบใดที่คุณนะคะยังมีลมหายใจย้ำนะคะย้ำเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณอาจจะผ่านอะไรเรื่องอะไรที่ เคยผ่านมาในชีวิตเยอะแยะมามากมายค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคุณเป็นคนที่มีความเมตตามากคุณมักจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอนะคะขนาดคุณเป็นสิบดาบสิบไม้นะคะความนิ่งของคุณนี่แหละค่ะทำให้ชีวิตของคุณต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะคุณอาจจะเคยมีที่ทำผิดพลาดหรือทำอะไรที่ผิดพลาดกับตัวเองหรือทำอะไรที่รู้สึกผิดกับตัวเองนะคะอ่า ที่รู้สึกผิดกับตัวเองหรือจะรู้สึกผิดที่คนอื่นนะคะ ทำสิ่งนั้นให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอย่างเช่นเขาอาจจะกล่าวหาหรือเขาอาจจะว่าร้ายหรืออาจจะมีใครนำความทุกข์นำเรื่องที่ไม่ดีทั้งที่คุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้ก่อแต่คุณต้องตกเป็นคนเป็นคนที่คนอื่นเข้าใจผิดอย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะความเจ็บปวดของคุณก็เคยมีนะคะแต่คุณเอาอยู่ไหมเอาอยู่ค่ะเพราะว่าคุณนิ่งได้สุดยอดค่ะนิ่งแบบมีสติปัญญาแล้วคุณนะคะมีเซ็กมี sixth sense มีสัญชาตญาณตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาดีมากคำพูดการเจรจานะคะคำพูดการเจรจามีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ ในที่ทำงานหัวหน้างานก็รักและเอ็นดูนะคะถ้าคุณไปทำงานเป็นลูกน้องแต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะลูกน้องของคุณเขาเห็นความยากลำบากเห็นการทำงานหนักของคุณนะคะเขาก็พร้อมที่จะช่วยนะคะพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะลุยแล้วคุณยังมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ข้างหลังโดยที่เขาไม่เปิดเผยนะคะมีคนที่คอยช่วยเหลืออาจจะเป็นหัวหน้าที่ใหญ่กว่าคุณไปอีกหรือถ้าไม่ใช่หัวหน้าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคนที่ ให้ความเคารพนับถือครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้ค่ะช่วยเหลือคุณอยู่ข้างหลังนะคะแล้วคำพูดของคุณนะคะคุณเป็นคนที่พูดเด็ดขาดเป็นคนที่พูดตรงๆเป็นคนที่ ไม่ชอบเรื่องอะไรที่ จะพูดก็พูดตรงๆเลยแต่ไม่ต้องมีชักแม่น้ำทั้งห้าไม่ต้องอ้อมค้อมอย่างนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะตัวตนของคุณคุณก็ปกป้องตัวเองได้ดีมากๆค่ะคุณไม่ให้สิบดาบสิบไม้ที่คุณต้องเผชิญเจออยู่เนี่ยละค่ะมาทำร้ายจิตวิญญาณมาทำร้ายตัวตนที่คุณเป็นได้ค่ะคุณจะเหนื่อยอยากยากลำบากกับงานหนักขนาดไหนนะคะสิ่งนี้ไม่ไม่สามารถมาทำร้ายจิตวิญญาณ การสงบนิ่งอยู่ในตัวตนของคุณได้ต่อให้คุณจะลุกไม่ขึ้นต่อให้คุณจะล้าต่อให้คุณจะโอ้โหทรมานเหลือเกินก็มาทำอะไรคุณงามความดีคุณไม่ได้ก็มาทำอะไรมาล้มความคิดของคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณเป็นค่ะเพราะอะไรเพราะว่าคุณนะคะได้พบแสงสว่างคุณเป็นคนที่มีความฉลาดมากๆนะคะมีคนที่มีความฉลาดมีเมจิในตัวเป็นคนที่สามารถที่จะ ฮิลลิ่งตัวเองได้ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดคุณมักจะมองหาสิ่งหนึ่งนั่นก็คือคุณมักจะอยู่หน้าหิ้งพระหรือหน้าอยู่หน้าอยู่ในสถานที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งซึ่งคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกสบายใจคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากความทุกข์นะคะคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้คุณนะคะสู้ได้ทั้งสิบดาบและสิบไม้ค่ะทำให้ชีวิตของคุณนะคะเดินต่อไปในวันข้างหน้าแล้วชีวิตของคุณนะคะจะเป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆค่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณผ่านมานะคะทั้งดีและไม่ดีความยากลำบากนะคะความนิ่งของคุณจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะได้มีแสงสว่างได้เริ่มต้นใหม่แล้วที่สำคัญคุณยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะนี่คือความความดีที่คุณทำนั่นก็คือความอดทนความดีงามที่คุณทำมานั่นแหละค่ะ แล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยนะคะความเก่งของคุณนะคะ ทำให้คนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะเป็นทุกข์ แบบไหนนะคะ โอ้โห ความเก่งของคุณ ทำให้คนที่กลั่นแกล้งคุณเป็นทุกข์แบบไหน โอ้โห เป็นแน่นอนค่ะ ความเก่งของคุณนะคะ ว้าว ที่แม่หมอได้กล่าวมาเมื่อกี้ ความเก่งของคุณคือการที่คุณรู้จักปล่อยวาง รู้จักให้อภัย รู้จักเมตตา คุณเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วย ใครร้ายมาคุณร้ายกลับ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่จะดีเกินค่ะ ไม่ใช่จะดีชนิดแบบว่าอุ้ยยอมทุกอย่างไม่ใช่เลยค่ะ คุณเป็นคนที่ดีมีเหตุผลดี ดีแบบมีสติมีเหตุผลค่ะ คุณมองในหลักของความเป็นจริง ดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับ แต่ก่อนนี้คุณหนักกว่านี้อีกค่ะ ทำไมคุณถึงผ่านสิบดาบมาได้ ผ่านสิบดาบผ่านห้าไม้มาได้ เพราะคุณก็ไม่ใช่ย่อยค่ะ คุณก็ผ่านอะไรที่แบบว่าด้านด้านที่แบบโอ้โหมนุษย์เรานี่แหละค่ะเป็นกันนะคะ การไม่ยอมการต่อสู้การดิ้นรนค่ะ ยิ่งคุณเป็นคนที่ตรง เป็นคนที่ตรง เป็นคนที่อ่ามีสัญชาตญาณในตัวเอง เป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่มี magic เป็นคนที่อ่านจิตใจคนอื่นออก เป็นคนที่รู้เท่าทันคนที่จะมาหลอกคุณนะคะ เป็นคนที่จะรู้เท่าทันคนที่จะมามาเก่งกับคุณนะคะ มาทำให้คุณแบบยอมอะไรอย่างนี้ โอ้โห คุณไม่ยอมเลยค่ะ คุณไม่ยอมแต่ก่อนนี้คุณสุดๆจริงๆค่ะ สุดๆจนไพ่นี่บอก โอ้โห พลังงานของคุณนี่ไพ่บอกเบรกคือ แต่ก่อนนี้คุณเป็นแบบนั้นจริงค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ความเก่งของคุณก็ไม่ลดละหายค่ะ เพียงแต่ว่าคุณเสริมเข้ามาด้วยการที่ปล่อยวางค่ะ คุณปล่อยวาง แต่ก่อนนี้คุณโอ้โห มาแบบไหนก็ไปแบบนั้นละค่ะ คือคำว่าปล่อยวางยังไม่เกิดค่ะ เพราะอะไรยังมีความที่แบบว่า ฉันรักความเป็นธรรม ฉันรักความถูกต้อง ฉันรักความดี แต่ฉันก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะ ถ้าเธอไม่ดีกับฉัน ถ้าฉันดีสุดๆแล้ว ฉันปล่อยเธอแล้ว เธอยังไม่ปล่อยฉัน ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถึงไหนถึงกัน ข้างหนึ่งเลยทำนองนั้นค่ะ แต่ตอนนี้เหมือน เหมือนคุณได้เข้าใจอะไรบางอย่าง เหมือนคุณได้ตื่นรู้อะไรบางอย่าง คุณให้เวลากับตัวเองได้พักได้คิดได้เจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่าง คุณเกิด มีปฏิกิริยาทางเมตตาปล่อยวางค่ะเมตตาปล่อยวางต่อให้คุณจะมีเหมือนกันความดีความเอาชนะหรือว่าสิ่งที่รักความเป็นธรรมพูดตรงไปตรงมาอันนี้คุณยังมีเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณนะคะลดมานั่นก็คือการที่คุณนะคะไม่เอาชนะค่ะเพราะสิ่งนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์กับคุณสิ่งนี้คุณคิดว่าเอาชนะไปแล้วทำไมล่ะเอาชนะไปแล้วไม่ได้โล่ไม่ได้ไม่ได้อ่าได้ได้อะไรกลับมากับชีวิตมีแต่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็แกล้งกันไปกันมาอยู่อย่างนั้นคุณก็เลยโอเคฉันเป็นผู้ถอยดีกว่าถอยนี่ไม่ใช่ว่าคุณยอมนะคะแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดมากฉลาดในการถอย อย่างที่เขาเรียกยามลบ ก็ลบแต่ยามที่รู้ว่ากำลังตัวเองลบไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์เราก็อยู่นิ่งๆดูสถานการณ์ไว้ก่อนทำนองนั้นค่ะคือผู้ฉลาดนี่แหละค่ะคุณก็เข้าใจบริบทคุณก็เลยในเมื่อ ไม่อยากเอาชนะ <coughs> คุณก็เลยหยิบยื่นสิ่งที่ดีนั่นนะให้ค่ะนั่นก็คือความเมตตาความเมตตาให้คติธรรม <coughs> มาอีกแล้ว ให้คติธรรมให้ความรู้เขาจะรับไม่รับก็ช่างถ้าเขาอยากชนะก็ปล่อยให้เขาชนะไปค่ะถ้าเขาชนะแล้วเขากลายเป็นคนดีคุณยิ่งจะดีใจเลยค่ะนี่คือความคิดของคุณซึ่งสุดยอดมากๆค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคุณรู้บริบทของเจ้ากรรมนายเวรค่ะว่าต่อให้เราชนะไปในทางทิศทางที่ไม่ดีแล้วก็หนีไม่พ้นคำว่าเวรกรรมค่ะเวรกรรมยังไงก็ต้องวนกลับมาทั้งดีและไม่ดียังไงเราก็ต้องได้เรียนรับเรียน รับรู้บทเรียนนั้นอยู่แล้วแล้วเราจะหาสิ่งที่เป็นทุกข์ให้กับตัวเองทำไม ในถ้าเราจะไปเอาชนะใครเอาชนะตัวเองดีกว่าคุณก็เลย เปลี่ยนจากการที่จะไปเอาชนะจะไปงัดข้อกับใครนะคะทั้งที่ถ้าคุณจะทำคุณก็ชนะค่ะเพราะคุณเป็นคนที่สู้มาตลอดอยู่แล้วแต่คุณรู้ว่าสิ่งนี้นะไม่ได้เกิดอะไรดีกับคุณเลยคุณก็เลยยอมถอยแบบมีสติค่ะแต่คำพูดของคุณนี่อย่าให้ได้พูดอย่าได้อย่าให้ได้ฟันนะคะก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะเฉียบขาดตรงไปค่ะตรงมาเหมือนเดิมค่ะคุณเป็นคนที่ค่อยๆสะสมสติปัญญาสะสม คุณงามความดีสะสมบุญบารมีของคุณนี่ละค่ะสิ่งนี้ละค่ะแม้แต่จักรวาลยังชื่นชมคุณเลยนะคะว่าคุณผ่านวิกฤตนี้มาได้คุณผ่านบททดสอบนี้มาได้ทั้งสิบดาบทั้งทั้งสิบดาบเมื่อกี้ที่แม่หมอเปิดทั้ง สิบไม้แล้วยังเป็นจัสมินคู่กับโชคชะตาอีกนั่นก็โหสุดยอดก็คือคล้ายๆคนเหนือดวงไปแล้วนะคะคนที่เข้าใจสัจธรรมตัวนี้คนที่เข้าใจตัวเองนะคะคนที่ไม่อยากเอาชนะใครไม่กลั่นแกล้งใครไม่อิจฉาใครนะเพราะเขารู้ว่าเขามีดีแต่เขาไม่ได้แสดงด้านนั้นเพื่อที่จะไปข่มเหงคนอื่นนี่คือคนที่มีสติปัญญาจริงๆค่ะคุณนิ่งค่ะคุณนอนนิ่งเหมือนให้เขาคิดว่าคุณไม่สู้คุณถอยแต่ที่ไหนได้ค่ะคุณ balance ชีวิตของคุณคุณฉลาดมาก balance ชีวิตของคุณแล้วคุณสะสมบุญบารมีของคุณต่อไปค่ะโอ้โหคุณมีจิตใจที่ล้นเปี่ยมค่ะแต่คุณไม่ได้ทำให้กับคนที่เขามองว่าคุณเก่งนะคนที่กลั่นแกล้งคุณเนี่ยละค่ะ คุณไม่ได้ทำให้เขาได้เห็นในตัวตนที่แท้ๆจริงของคุณว่าถ้าคุณจะชนะเขาคุณก็ทำได้แต่แม้ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยให้เขาคิดว่าเขาน่ะฉลาดเขาน่ะเก่งคุณก็ขออยู่ส่วนของคุณแต่อย่าเกินไปแต่อย่าเกินไปแล้ววันนั้นจะได้รู้รสชาติของคำว่าเมื่อไหร่ที่คุณได้เตือนนะคะคุณไม่ได้เตือนธรรมดานะคะคุณชนิดแบบ <laughs> พุ่งเลยค่ะเอาชนิดแบบจำไปเลยค่ะจำไปอีกนานเลยค่ะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณมีที่ทำให้คนที่เขากลั่นแกล้งคุณนะคะ เป็นทุกข์ที่เขาทำไม่ได้เหมือนคุณค่ะเขาอยากฉลาดเขาอยากเก่งเขาอยากปล่อยวางได้เขาอยากใช้คำพูดเขาอยากเป็นเหมือนคุณทุกอย่างแต่เขาทำไม่ได้ค่ะทุกครั้งที่เขาเห็นคุณเป็นแบบนี้เขามักจะมีไฟโกรธโมโหว่าทำไมเขาถึงเอาชนะจุดนี้ไม่ได้คุณกลับเอาชนะตัวเองได้เขากลับมีแต่ความยิ่งเขาเห็นคุณนิ่งนะคะเขายิ่งโกรธยิ่งโมโหแล้วระดับไหนเรามาดูกันเอาแม่หมอก็เจาะให้สลึกเลยนะคะ ระดับไหนล่ะคะ เขาพอจะควบคุมตัวเองได้หรือยัง เห็นคุณเก่งแล้วเป็นทุกคนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ โห โอ้โห พลังงานขึ้นสลับกัน ยังมีการอยากเอาชนะอีก โอ้โห โอ้โห ระดับไหนล่ะคะ ระดับที่ อยากเป็นเหมือนคุณทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณเป็นค่ะเขาอยากเหนือคุณทุกอย่างเขาต้องเอาชนะคุณให้ได้ทั้งที่ แสดงว่าเขารู้ค่ะต่อให้คุณนิ่งต่อให้คุณถอยเขาก็รู้ว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของคุณเพราะคุณเก่งจริงๆขนาดตัวตนลึกๆเขายังยอมรับในตัวคุณเลยค่ะว่าคุณเก่งคุณเก่งคุณมีความสามารถคุณเป็นคนที่ฉลาดคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคุณเป็นคนดีมากๆเขารู้หมดค่ะแต่เขาห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้เขาห้ามจุดนั้นตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือเขานะคะจะสวดมนต์ภาวนาค่ะจะสวดมนต์ภาวนาจะทำความดีจะโอ้โห จะทำแต่สิ่งที่ดีๆดีๆดีๆเหนือคุณเลยค่ะนั่นก็คือเขาจะทำเขาจะสร้างคุณงามความดีแข่งกับคุณค่ะ <laughs> สุดยอดไหมแสดงว่าคุณได้ช่วยบุคคลคนหนึ่งนะคะที่เขาอิจฉาเพราะความเก่งของคุณคุณนี่แหละค่ะมาเป็นคนที่ฉุดให้เขาออกจากกิเลสตัวนั้นเพราะอะไรเพราะพลังงานของเขาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนจากการที่เขานะคะรับไม่ได้ที่คุณเก่งอยากเก่งอยากทำทุกวิธีทางที่จะให้คุณ ไม่เหมือนเขาให้คุณด้อยกว่าเขาแต่เขาเปลี่ยนค่ะเพราะเขาทำแล้วไม่ได้เหมือนอย่างคุณไงคะเพราะคุณเอาชนะตัวเองได้แต่เขาทำไม่ได้เขาก็เลยจะลองวิธีของคุณนั่นก็คือการที่เข้าหาธรรมะสวดมนต์ภาวนาอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะตอนนี้คือสวดมนต์ภาวนาใหญ่เลยค่ะมีความรักที่ดีให้กับผู้คนนะคะมีความรักที่ดีปรารถนาดีไม่อิจฉาไม่กลั่นแกล้งไม่เปรียบเทียบค่ะเขากำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นะคะเขากำลังฝึกฝนตัวเองเขาพยายามที่จะค้นหาจิตใต้วิญญาณจิตใต้สำนึกของเขาในสิ่งที่เขาเกิดความรักโลภโกรธหลงเขาพยายามที่จะเคลียร์พลังงานตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะตัวเองให้ได้เมื่อเขาเห็นคุณเอาชนะตัวเองได้เขาต้องทำได้สิแต่เขายังยังทุกข์อยู่ค่ะเขายังยังคิดถึงสิ่งที่ คุณเป็นนะคะเขายังมีบ้างที่ยัง ทำได้แล้วสองถ้วยอีกสองถ้วยเขาก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยทำไม ทำไมคุณทำแล้วประสบผลสำเร็จทำไมคุณเจอแต่สิ่งที่ดีๆทำไมมีแต่ผู้คนเข้ามาให้ความเคารพหรือทำไมมีแต่เพื่อนฝูงที่จริงใจกับคุณเขายังมีมีสิ่งนี้ยังมีคำว่าทำไมทำไมอยู่ค่ะนี่แหละค่ะเขายังคิดพิจารณาอยู่ค่ะเขายังมีความเจ้าเล่ห์ที่ให้กับตัวเองคือยังมีคำว่าเข้าข้างตัวเองอยู่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะสิ่งที่เขาทำนะคะสิ่งที่เขาทำปฏิบัติทำปฏิบัติดี ทำคุณงามความดีเพื่อที่จะให้บุญบารมีเท่าเทียมกับคุณนะคะเขาทำได้แค่สองถ้วยอีกสามถ้วยทำไม่สำเร็จค่ะเพราะอะไรเพราะเขานะคะทำไปเพื่อความอะไรรู้ไหมเพื่อชื่อเสียงเพื่ออยากให้ทุกคนมองว่าเขาดีเขาสวยเขาเด่นเขาเก่งกว่าคุณเขาฉลาดกว่าคุณค่ะสรุปแล้วสิ่งที่เขาทำคุณงามความดีเขาก็ทำเพื่อเอาหน้าเอาตาตัวเองทำเพื่อ ให้คนอื่นมองว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันกับคุณเขาก็เป็นเหมือนกันกับคุณแต่ความจริงก็คือความจริงนะคะความจริงต่อให้วันนี้ปิดพรุ่งนี้ก็ต้องถูกเปิดเผยอยู่ดีความลับไม่มีในโลกเพราะฉะนั้นเขาคงลืมข้อนี้ไปค่ะเขาพยายามทำความดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาแต่การทำความดีแล้วเอามาเปรียบเทียบแล้วเอาสิ่งนี้นะคะมาเพื่อที่จะลบล้างเป็นไปไม่ได้นะคะยิ่งจะทำให้เขาทุกข์ค่ะ พอเขาคิดจะทำแบบนี้เขาทำดีได้แป๊บหนึ่งแล้วเขามาเปรียบเทียบอีกค่ะเขาต้องการชื่อเสียงพอเขาจะเริ่มดีค่ะพอเขาจะเริ่มดีเขาก็เริ่มหลงตัวเองพอเริ่มหลงตัวเองเขากลับมาเป็นสภาพเดิมค่ะคือยึดติดยึดมั่นยึดถือการเปรียบเทียบมองคุณอยู่ค่ะมองว่าทำไมคุณเก่งคุณ perfect คุณดีเอาอีกแล้วค่ะเขาก็กลับมาอีหลอบเดิมเพราะอะไรเพราะเขาเอาชนะตัวเองไม่ได้ตัวเดียวเลยค่ะเขาลืมนึกไปว่าการที่เขาจะเป็นเหมือนคุณได้เขาต้องเอาชนะจิตใจตัวเองเท่านั้นเอาชนะกิเลสของตัวเองตัวเองเท่านั้นเขาถึงจะศีลบารมีนะคะถึงจะศีลบารมีเที่ยวใกล้เคียงกับคุณได้แต่สิ่งนี้เขาทำไปแล้วแต่เขาทำเพื่อหวังผลประโยชน์เขาทำเพื่อการหลอกตัวเองเพื่อหลอกคนอื่นไงคะแล้วเขายังยึดมั่นถือมั่นในการเอาชนะอยู่เขาก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือการทุกข์เศร้า คิดมากว่าทำไมเขาทำไม่สำเร็จเขาก็เลยยังมีคำถามวนเวียนอยู่ค่ะนี่แหละค่ะสำคัญมากๆนะคะชนะใครไหนเลยเราจะชนะเท่าชนะตัวเองนะคะชนะตัวเองนี่โอ้โหถ้าชนะกิเลสตัวเองได้นี่ชนะคนทั้งโลกนี่แหละค่ะที่เขาว่า เขา ติดค่ะติดติดแล้วก็ทุกข์แล้วก็เครียด ซึ่งก็โอ้โห ก็น่าเห็นใจเขาเหมือนกันนะคะ คนเราเนาะคะ <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ เห็นเขาทุกข์แล้วก็เนาะเขาก็พยายามแล้วแต่เขาต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นะคะ เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับคุณ โอ้ ว้าว โอ้โหความเก่งดังไปถึง สวรรค์ชั้นเจ็ดเลยนะคะความเก่งของคุณเนี่ยนะคะความเก่งของคุณนะคะว้าวอยู่ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะสิ่งที่คุณเป็นคุณไม่ได้ลุ่มหลงค่ะคุณเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะดีมากๆคุณเป็นคนที่เข้าใจบริบทคุณเก่งคุณก็ไม่ได้ว่าคุณเก่งคุณฉลาดคุณก็ไม่ได้ว่าคุณฉลาดแต่คุณรู้การวางตัวคุณรู้การที่จะอยู่ที่จะเป็นตัวอย่างที่จะเป็นตัวตนของคุณจริงๆค่ะทั้งที่ความเก่งของคุณความกล้าหาญของคุณนะคะสิ่งนี้ถูกกำหนดมาจากโชคชะตานะคะ คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลและปกป้องเพราะอะไรรู้ไหมคะ ค่ะเพราะสิ่งที่คุณมีนะคะเพราะสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นเป็นบุญบารมีของคุณค่ะการเอาชนะจิตใจตัวเองได้เท่ากับว่าคุณได้เข้าสู่เส้นทางของธรรมะคุณได้เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะท่านถึงคอยดูแลและปกป้องคุ้มครองคุณแล้วความเก่งของคุณนะคะก็อยู่ในสายตาท่านแล้วท่านก็ภูมิใจนะคะแล้วที่สำคัญไม่ว่าคุณจะไปตกอยู่ในสถานการณ์อะไรไม่มีพลังงานอะไรจะมาทำร้ายคุณได้นะคะการเก่งของคุณคือการเอาชนะตัวเองได้การเอาชนะตัวเองได้คือการเข้าใจสัจธรรมเมื่อเข้าใจสัจธรรมคือการเข้าใจธาตุเมื่อเข้าใจธาตุก็รู้จักการปล่อยวางก็รู้จักการว่าไม่จีรังยั่งยืนไม่รู้จะชนะไปทำไมไม่รู้จะแข่งขันไปทำไมสิ่งที่ควรทำทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวินาทีนี้ให้มีความสุขที่สุดนี่แหละค่ะสำคัญมากแล้วที่สำคัญนะคะโอ้โหโชคชะตาอยู่คู่กับคุณค่ะไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณก็ถูกลายล้อมไปด้วยอ้อมกอดของเหล่าเทวดาเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่แหละค่ะคุณงามความดีแม้เราจะมองไม่เห็นแต่มีพลังงานบางอย่างนะคะที่ท่านคอยดูแลและปกป้องคุ้มครองให้เราปลอดภัยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณยังเป็นคนที่สามารถที่จะอ่านคาดการคะเนอะไรได้หลายๆอย่างด้วยตัวตนและจิตวิญญาณของคุณค่ะนี่แหละค่ะว้าว เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรม จะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจับทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วแม่หมอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับดูโฆษณาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ